สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้า นางนภฉัฐเพชรพา ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ครูผู้มีความสนใจในการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความเป็นกัลยาณมิตรต่อผู้เรียนและผู้ร่วมงาน และประพฤติตนดำรงตนตามระเบียบวินัย และจรรยาบรรณความเป็นครู ทั้งในเรื่องการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย การแต่งกาย การพูดจา กิริยามารยาท รู้จักกาลเทศะ และวางตัวให้เหมาะสมกับฐานะตำแหน่งหน้าที่ คุณวุฒิ และวัยวุฒิของตนเอง ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจ และเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้วยการบูรณาการทักษะชีวิตเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหา และมีความสุขในชีวิตประจำวัน วุฒิภาวะและพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ ข้าพเจ้ามีความมั่นคง ควบคุมอารมณ์ต่อสถานการณ์ต่างๆได้ดี รับรู้ได้จากสีหน้า แววตา ท่าทาง สามารถปรับตัวเข้ากับปัญหาความขัดแย้ง ความโกรธ และความเครียดต่างๆ ทั้งนี้ ข้าพเจ้าได้สอดแทรกเทคนิคการจัดการอารมณ์ในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยฝึกให้ผู้เรียนมีความเข้าใจและรู้เท่าทันภาวะอารมณ์ของบุคคล รู้สาเหตุของความเครียด รู้วิธีการควบคุมอารมณ์และความเครียด รู้วิธีผ่อนคลาย หลีกเลี่ยง และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ โรงเรียนทุ่งช้างมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นรูปธรรมชัดเจน อันเป็นแนวทางที่ทำให้ข้าพเจ้า ทั้งในฐานะครูผู้สอนและครูที่ปรึกษา ได้ปฏิบัติต่อนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล ดูแล ช่วยเหลือผู้เรียนให้รู้จักและมีความมั่นใจ เห็นคุณค่าในตนเอง มองโลกในแง่ดี เติบโตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ในด้านสังคมและสัมพันธภาพ ข้าพเจ้าเท่าทัน เข้าใจในอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด และความต้องการของผู้อื่น ทำให้เสริมสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและผู้เรียน และด้วยความที่ใฝ่รู้ เท่าทันเทคโนโลยี ข้าพเจ้าจึงได้นำความเท่าทันนั้น มาบูรณาการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิต เป็นภูมิคุ้มกันให้รอดปลอดภัย จากการครอบงำของสื่อและเทคโนโลยี และตั้งรับต่อการก้าวรุกทางสังคมอย่างรู้เท่าทัน ในด้านการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้ามีการวางแผนบูรณาการทักษะชีวิต เข้ากับเนื้อหาสาระและกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ทุกข์ของชาวนาในบทกวี ซึ่งเป็นวิชาที่ข้าพเจ้าถนัดและสนใจ ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของคนไทยที่มีการทำนาเป็นอาชีพหลัก สืบต่อมาจากรุ่นสู่รุ่น และนำมาบูรณาการเรียนรู้ทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนในทุกด้าน กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะชีวิต ในหน่วยการเรียนรู้ ทุกข์ของชาวนาในบทกวี มีทักษะชีวิตที่ยั่งยืน ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด ห้า แผนการจัดการเรียนรู้ ที่สร้างทักษะชีวิต สร้างความตระหนัก และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น และในการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศเชิงบวก ให้กำลังใจ และชื่นชมในขณะที่ผู้เรียนทำกิจกรรม ปล่อยให้เขาได้คิด ได้ทำ และแสดงออกอย่างอิสระ เพื่อสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง ของกลุ่ม ใช้เทคนิคการตั้งคำถาม สนทนา และลงมือปฏิบัติจริง ให้นักเรียนค้นหาคำตอบ สะท้อนความคิด ความรู้สึก เชื่อมโยงและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกให้นักเรียนสำรวจ สังเกตอารมณ์ของตนเองที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆ การกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนแสดงความสามารถที่ตนเองมีอยู่ บรรยากาศการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องอาศัยสื่อ นวัตกรรม หรือเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในการเลือกใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้และทักษะชีวิตได้อย่างเหมาะสม หลังจากจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ก็ต้องมีการวัดและประเมินผลว่ากิจกรรมนี้ได้สอดคล้องกับพฤติกรรมทักษะชีวิตที่กำหนดในวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ได้จริงหรือไม่ มีการวิเคราะห์ผลการเรียนรู้และภาพรวมรายบุคคล และนำผลการประเมินไปใช้ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับการพัฒนาทักษะชีวิตอย่างต่อเนื่อง ผลที่เกิดกับนักเรียนในการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ในหน่วยการเรียนรู้ทุกข์ของชาวนาในบทกวี รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมนี้มาหลายปี พบว่าสามารถสร้างทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนได้อย่างครบถ้วน ทั้งในเรื่องระเบียบวินัย การตรงต่อเวลา การเสียสละ การออม ความซื่อสัตย์สุจริต การสร้างมิตรไมตรี การทำความเคารพ การประกอบอาหารและอื่นๆ ผลจากการบูรณาการทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ซึมซับ หล่อหลอมให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีพฤติกรรมดี สามารถปรับตัวเท่าทันสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของข้าพเจ้า ที่เห็นว่าพวกเขาเหล่านั้นมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข